สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะฮะกับ TomStory Car X Lifestyle ครับแหมต้องบอกว่าตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยขยับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเลย หลายๆคนนี่กังวลมากๆนะครับกับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นในการใช้รถ ดังนั้นวันนี้ครับ อี พี นี้เราบอกเลยว่าเราจะไม่ง้อน้ำมันครับ เพราะว่าเราจะเดินทางด้วยรถที่ใช้ไฟฟ้า และเป็นรถที่เคยรีวิวกันมาก่อนแล้ว แต่คราวนี้เราจะมาลองขับจริงนะฮะว่าการใช้งานในเมืองเป็นอย่างไรกับหนึ่งวันของทอมครับ ที่วันนี้เราจะไปทั้งประชุมงาน แล้วก็รวมไปถึงไปเจอเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็การใช้งานในเมืองจะสะดวกสบายไหมเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองแบบเราหรือเปล่า พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ กับรถคันนี้เลยไป ถึงเรียบร้อยแล้วครับกับสถานที่นัดหมายเพื่อนๆของเราที่แรกนะครับ เดี๋ยวทอมมีประชุมงานที่นี่นะครับ วันนี้กับ หนึ่ง วันกับความเป็นรถไฟฟ้า ORA Good Cat ของเรานะครับ ที่นี่คือร้าน Sunnyside Good Wife Cafe นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เราอยู่แถวบริเวณฝั่งธนนะ จากบ้านของทอมที่มาจากวัชรพลเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าระยะทางที่เขาบอกให้บนรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าการใช้งานจริงกับการเดินทางมาเนี่ยต้องบอกว่าการกินของแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับระยะทางเท่าไหร่แน่นอนมันขึ้นอยู่กับการขับขี่ของคุณผู้ชมด้วยนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปประชุมเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเรายังพอมีเวลาสักเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกของเจ้า ORA Good Cat นะฮะ สี่ร้อย Pro คันนี้หน่อยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ตัวนี้คือตัวกลางๆครับ ดังนั้นเนี่ยทอมคิดว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรถไฟฟ้าที่มีความคุ้มค่าในเรื่องของออปชันที่ให้ ระยะทางที่ได้ รวมไปถึงราคาที่อยู่ใน range กลางๆ ซึ่งต้องบอกว่าด้วยออปชันที่เขาใส่มาสำหรับเจ้า ORA Good Cat สี่ร้อย Pro คันนี้เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็น range ราคาที่น่าสนใจกับ สาม รุ่นที่ ORA หรือว่า Great Wall Motor เนี่ยนำมาจำหน่ายในประเทศไทยของเรานะครับ มาดูด้านหน้ากันหน่อยดีกว่านะครับ ดีไซน์ด้านหน้าต้องบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นและเป็นเอกลักษณ์มากนั่นคือความน่ารักของเขาเห็นปุ๊บนี่แหมแอบหลงรักเลยมันเป็นแมวดีที่ต้องบอกว่าดีไซน์มันสวยงามมากนะ ไฟหน้าแบบกลมๆแบบนี้นะครับผมเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วก็รวมไปถึงเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ เราจะเห็น Daytime Running Light ของเขาเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสีส้มบริเวณนี้นี่ก็คือไฟเลี้ยว ซึ่งถูกยัดไว้ในโคมเดียวกัน แล้วก็เส้นเดียวกันกับ Daytime Running Light เลย มันทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่น แล้วก็ดูมีความน่ารัก ดูมีความล้ำสมัยมากๆนะครับ ขยับมาด้านข้างครับ เราจะเห็นว่าด้วย ช่องตรงนี้ของเขาก็คือช่องสำหรับชาร์จไฟนะครับ ซึ่งบริเวณชาร์จไฟเนี่ยจะมีแบบ เอ ซี ด้านบน หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากชาร์จแบบ ดี ซี คุณก็สามารถเปิดออกมาทั้งคู่ แล้วก็สามารถชาร์จแบบ ดี ซี ได้เลยนะครับ ซึ่งช่องในการชาร์จไฟก็จะอยู่บริเวณนี้ จริงๆแล้วใช้งานไม่ยากนะ จากการใช้งานของทอมแล้วเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าสามารถชาร์จได้ง่ายๆนะครับกลับบ้านปุ๊บชาร์จปุ๊บ หรือว่าไปตาม station ต่างๆ สถานีต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จได้แบบง่ายๆเลย ขยับลงมาด้านล่างครับ ในส่วนของยางที่ให้มานะครับ เป็นยางจิตินะครับ ผมรัดมาด้วยซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบแปด ก็ถือว่าเป็นยางเรเดียลที่ใช้ได้ดีในเมือง แล้วก็รวมไปถึงล้อแม็กที่ให้มาเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ซึ่งลายล้อแม็กของเขาต้องบอกว่าน่ารักและมันเข้ากับรถมากๆ ผมเชื่อว่าใครที่ต้องการความเป็นเรียกว่าความ unique หน่อยนะ ความเฉพาะตัวนะ เจ้า ORA Good Cat เนี่ยจะตอบตรงนั้นได้มากเลย แล้วก็รวมไปถึงเวลาขับไปไหนนะ ผมเชื่อว่าต้องมีคนเหลียวหลังด้วยความน่ารักของเขา ด้วยความป้อมป้อมมนมนกับแมวดีคันนี้เนี่ยนะฮะ มันทำให้ดูโดดเด่นบนท้องถนนมากๆเลย ขยับมาด้านข้างครับ กระจกมองข้างเป็นคนละสีกับตัวรถนะฮะ กระจกมองข้างเราเป็นสีดำรวมไปถึงไฟเลี้ยวที่เป็นเส้นอยู่บริเวณนี้ก็ดูโฉบเฉี่ยวดี แน่นอนครับเมื่อกี้ด้านหน้าเดี๋ยวลืมให้ดูไปเพราะว่าด้านหน้าเองจริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีกล้องด้านหน้าด้วยนะ กล้องนี้เอาไว้สำหรับช่วยในเรื่องของการเข้าจอดหรือการขับขี่นะครับ แน่นอนมีกล้องด้านหน้า ด้านข้างก็มีเหมือนกัน ด้านหลังก็มีคุณสามารถมองรถคันนี้ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Bird Eye View เรียกว่าดูมุมไหนก็ได้ และก็ที่สำคัญคุณภาพของภาพถือว่าเยี่ยมใช้ได้เลยทีเดียวครับ ด้านบนนะฮะเขามีกล้องมาให้บริเวณนี้อีกหนึ่งตัวเอาไว้ในเรื่องของ Cruise Control แบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ขยับมาด้านหลังครับ นี่ในส่วนของประตูด้านหลังต้องบอกว่าใหญ่โตมากนะ ดูรถเหมือนเป็นไซส์เล็กๆนะฮะ แต่ไปไปมาๆ รู้สึกว่าพอนั่งจริงๆแล้วมันดูใหญ่แล้วก็ดูสะดวกสบายมากเลยทีเดียว ด้านบนครับผมมี panoramic roof นะครับ เพราะว่าด้วยไซส์รถขนาดนี้ จริงๆเราจะเรียก sunroof ก็ได้นะ แต่ว่าด้วยพื้นที่ของด้านบนมันใหญ่มากจนมาถึงแถวสองเนี่ยผมขอเรียกเป็น panoramic roof แล้วกันนะ เพราะว่าพอนั่งแถวสองปุ๊บมันก็ดูโปร่งโล่งสบายนะครับ มีให้ด้วยกับรุ่นโปรรุ่นนี้นะครับ ขยับมาด้านหลังกันหน่อยดีกว่าครับ ตรงนี้บั้นท้ายอวบๆที่ ORA Good Cat ให้เรามาเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าพอเห็นรถที่เป็นไซส์นี้แล้วเนี่ย พอดูด้านในจริงๆเนี่ยแอบใหญ่กว่าที่คิดนะฮะ แล้วก็มากกว่าที่เราจินตนาการไว้นะครับ ด้วยด้านหลังเองนะฮะเขายังมีสปอยเลอร์มาให้รวมไปถึงไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ขยับมาด้านล่างนะครับ แน่นอนแบบคำว่า Good Cat ใหญ่มาก รวมไปถึง ORA ชัดเจน GWM Great Wall Motor นะครับ ด้านท้ายเองเนี่ยในส่วนของไฟท้ายเองเราจะเห็นว่าเขาจะมีไฟเบรกดวงนี้มาให้ นี่คือเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นพระเอกของเจ้ารถคันนี้ในส่วนของด้านท้ายเลยนะครับเพราะว่ามันดูล้ำเหมาะกับความเป็นรถไฟฟ้ามากๆเลยทีเดียวนะครับ ไฟเบรกเขาจะยาวมากๆเลยทีเดียวทำให้ใครที่ตามมาด้านหลังเนี่ยคุณจะเห็นเบรกตั้งแต่ระยะไกลๆเลยรวมไปถึงไฟเบรกดวงที่สามด้านบนนะฮะก็สามารถช่วยทำให้ทัศนวิสัยหรือว่าคนที่ตามมาด้านหลังเนี่ยเห็นเวลาเบรกได้อย่างชัดเจน แต่ในส่วนของไฟเลี้ยวครับเขาจะถูกซ่อนไว้บริเวณนี้ครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะมีไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ถูกซ่อนไว้ด้านล่างครับนี่คือบริเวณของไฟเลี้ยวทั้งซ้ายและขวานะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะบอกครับนั่นคือในส่วนของฝาท้ายเองไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับแต่ว่าคุณสามารถเปิดปุ๊บ ก็ไม่ได้หนักอะไร เพราะว่าเขามีโช้คช่วยอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการปิดก็ดึงลงปึ้งประมาณนี้ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับด้านในพื้นที่ใช้สอยของเขาถามว่าใหญ่โตไหมด้วยไซส์ของรถแล้วเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะรวมไปถึงเขามีม่านบังสายตามาให้แต่ว่าเป็นไซส์ค่อนข้างเล็กนะฮะไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าพื้นที่เขามีแค่นี้เองนะครับรวมไปถึงแน่นอนครับเขามีที่ชาร์จแบตสำหรับไฟบ้านมาให้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่ใส่มาให้เป็นอุปกรณ์ติดรถมาเลยนะครับโดยรวมภายนอกประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวตอนนี้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวผมขอไปคุยงานแป๊บหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเราไปใช้งานในเมืองกันต่อกับเจ้า ORA Good Cat คันนี้นะครับเดี๋ยวมีนัดเพื่อนอีกที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้ขอไปทำธุระก่อนก็แล้วกันไปครับ เอาละตอนนี้ทอมอยู่ภายใน ORA Good Cat ครับเรากำลังเดินทางไปเจอเพื่อนนะฮะอีกที่หนึ่งครับแหมวันนี้เราใช้งานเจ้า ORA Good Cat รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกันแบบเต็มที่เลยนะเดินทางจากวัชรพลมาถึงที่นี่ใช้งานเต็มที่เลยครับดูว่าระยะทาง สี่ร้อย กิโลที่ ORA Good Cat ให้มา ใช้งานจริงเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ถึงนะครับจริงๆมันอยู่ที่การขับขี่ของผู้ชมด้วยนะอาจจะได้ประมาณสามร้อยนิดๆนะฮะสามร้อยกว่าๆอยู่ที่การใช้โหมดคุณด้วยถ้าโหมดสปอร์ตก็จะกินไฟหน่อยนะหรือว่าถ้าคุณแบบไปเรื่อยๆก็จะกินไฟน้อยหน่อยแต่ผมก็คงการขับขี่ไม่ได้ไม่ได้เร็วมากก็คือใช้งานในเมืองแบบใช้ชีวิตปกติซึ่งรถคันนี้เนี่ยถ้าเทียบเป็นแรงม้าแล้วเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามแรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยอยู่ที่สองร้อยสิบนิวตันเมตรถามว่าด้วยรถไซส์ขนาดนี้กับแรงม้าขนาดนี้ใช้งานในเมืองเป็นอย่างไรไม่มีปัญหาเลยครับอันนี้ผมยอมรับว่าขับดีจริงๆผมรู้สึกได้ว่าความเป็นรถไฟฟ้าไม่ได้มีความ อืดหรือมีความไม่เหมือนกับเครื่องยนต์สันดาปแต่ว่าพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยคุณอาจจะต้อง เอ่อใช้เท้าเนี่ยอยู่ในคันเร่งตลอดเพราะว่าเขาจะไปตามเท้าของคุณพอคุณถอนปุ๊บรถก็จะหน่วงนั่นคือระบบ one pedal ที่รถไฟฟ้าเป็นนะครับผมแต่ว่าคุณก็สามารถปรับได้นะว่าจะให้มันหน่วงมากหน่วงน้อยไอ้ตรงนี้คือความฉลาดของรถที่รถให้มาแต่ผมปรับในระดับที่ผมชื่นชอบแล้วก็ไม่ได้หน่วงมากนะครับเพราะยังรู้สึกต้องการความไหลของรถอยู่พอสมควรเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีพอพอยกปุ๊บแล้วหน่วงจัดๆเลยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยชินกับมันเท่าไหร่แล้วก็จะกะยากนะครับแต่ว่าพอมีความหน่วงแบบนี้เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นในการขับขี่ก็คือว่าคุณจะใช้เบรกน้อยลงมากผมมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคุณจะหมดกับ เบรกเนี่ยหรือผ้าเบรกเนี่ยนานกว่าปกติแน่นอน เพราะว่าพอคุณยกปุ๊บเนี่ยเนี่ยผมเร่งปุ๊บใช่ไหมฮะ แล้วผมยกปุ๊บอ่ะหน่วงแล้ว เห็นไหมแต่หน่วงไม่มากเพราะผมตั้งไว้ไม่ให้หน่วงมากนะครับผม ดังนั้นเนี่ย การที่ขับแรกๆอาจจะต้องปรับตัวสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เข้ากับการขับขี่นะครับ แต่พอเหยียบปุ๊บ kick down ดูนะ ผม kick down ด้านหน้าผมโล่งอยู่พอสมควรคลิกปุ๊บ มาเลยครับ ไม้ใช้เลยตามสไตล์ของรถไฟฟ้า เออ อันเนี้ยขับสนุกนะครับผม แล้วก็ handling ของ ORA Good Cat สี่ร้อย Pro ผมบอกเลยว่า handling ใช้ได้เลยนะครับผม ด้วยไซส์รถแบบนี้ ด้วยมิติรถขนาดนี้ ขับในเมืองก็ยังพอซอกแซกได้นะ รวมไปถึงระบบช่วงล่างเอง ผมถือว่ามั่นใจได้ในความเร็วที่ไม่ได้สูงมาก แต่พอสูงมากๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะ นอกนั้นการใช้งานภายในครับ ทุกอย่างโอเคเลย สั่งงานด้วยเสียงคุณก็สามารถสั่งได้นะครับ ผมสามารถเปิด Sunroof ด้วยการสั่ง สวัสดี ORA
สวัสดีค่ะ
เปิด Sunroof
รับทราบค่ะ ตอนนี้คุณขับรถค่อนข้างเร็ว โปรดระมัดระวัง
เห็นไหมใจดีด้วย ผมจะปิด สวัสดี ORA
ค่ะ ฉันฟังอยู่
ปิด Sunroof
กำลังปิดซันรูฟ
อืมเนี่ยเห็นไหมสั่งงานด้วยภาษาไทย ผมว่าเขารับรู้ภาษาไทยได้ได้ดีแต่ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ คือหมายถึงว่าการใช้งานสำหรับการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยสำหรับภาษาไทยผมถือว่า Great Wall ทำได้ดีกว่าค่ายอื่นๆนะครับ สั่งงานได้ง่าย รับฟังเสียงหรือว่าเขาเจอเสียงในการพูดของเราเนี่ยได้ดีถึงแม้ว่าคุณคุณพูดแบบไหนเนี่ยเป็นภาษาไทยเนี่ยเขาจับได้เขาทำให้เลย อันเนี้ยผมชอบนะครับผม แล้วก็ในส่วนของระบบช่วงล่างเองครับ ต้องยอมยอมรับนะครับว่าถือว่าค่อนข้างที่จะอาจจะกระด้างอาจจะติดแข็งๆสักนิดนึงนะ แต่ว่าก็ยังให้ feeling ที่ดี ผมมีความมั่นใจกับรถคันนี้เวลาขับขี่ ถึงแม้ว่าจะใช้ความเร็วสูงๆอยู่ในบางช่วงนะครับ แต่ถ้าเกิดซอกแซกมากอย่างที่บอกครับ ในความเร็วไม่สูงมั่นใจ ให้ความมั่นใจอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ความเร็วสูงมากๆ อาจจะมีความเวอร์เวอร์เล็กๆนะฮะสำหรับเจ้ารถคันนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอรถคันนี้เนี่ยเขาวางแบตเตอรี่ไว้ที่ที่ด้านล่างเนี่ยนะครับ ก็ทำให้รถคันนี้มี balance ที่ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ handling รถใน ความเร็วสูงเนี่ยได้ได้ดีในระดับหนึ่ง ถึงแม้จะไม่ได้ดีที่สุดนะครับผม ไม่ได้มีปัญหาใด ๆ เลยครับ แหมโดยรวมนี่ผมแอบ ชอบนะ เจ้า ORA Good Cat สี่ร้อย Pro คันนี้ โดยรวมประมาณนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้แหมใกล้ถึงเวลานัดหมายกับเพื่อนแล้วฮะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปหาเพื่อนสักนิดนึงก็แล้วกันนะ เขารออยู่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตก็แล้วกันนี่ รีบไปเพื่อนรออยู่ kick down ไปเลย ว้าว ขึ้นดีฮะ โอเค ถึงแล้ว ถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ สถานที่ที่ทอมนัดกับเพื่อนของทอมไว้ แต่เพื่อนยังไม่มาครับ ตอนนี้ทอมมาอยู่ที่ร้านพอลซูกัสนะฮะ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่น่ารักน่ารักนะฮะ ใครมีเวลาก็แวะมาได้นะ ก็ลอง search ใน Google ได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอเพื่อนแหมไหนๆตอนนี้เขายังไม่มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในของเจ้า ORA Good Cat สี่ร้อย Pro คันนี้หน่อยดีกว่าว่าภายในเป็นยังไงกันบ้าง ไปด้านในกันครับ เข้ามาภายในครับ แหมวันนี้ขับมา เกือบทั้งวันเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ารถคันนี้ให้บรรยากาศที่ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าด้วยภายในห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างขวางมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วดูจากภายนอกเนี่ยอาจจะดูเหมือนเล็กแต่ภายในเนี่ยมันใหญ่มาก วัดความใหญ่จากอะไรแน่นอนจาก headroom ครับ แน่นอนว่ามันเหลืออยู่อีกเป็นคืบเลยนะฮะสำหรับ headroom แล้วก็ในส่วนของขาเองเนี่ยสำหรับคนขับเองผมก็ถือว่าผมสามารถที่จะขยับขาได้อย่างสบายๆเลยนะฮะแล้วก็รวมไปถึง ในส่วนของคอนโซลกลางเองเนี่ยพอเขาตัดอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ซึ่งคุณก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ผ่านเกียร์ไฟฟ้าที่เขาให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R ซึ่งระบบการทำงานเองเนี่ยก็เหมือนกับเจ้าฮาวาวเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าถอดแบบกันมาเลยมาใส่ใน ORA Good Cat สี่ร้อย Pro คันนี้นะครับ ในส่วนของเบาะเองครับ ผมถือว่าให้ความรู้สึกที่เก๋เลยทีเดียวนะ ด้วย texture ของหนังนะครับ ถึงแม้จะเป็นหนังสังเคราะห์แต่ว่าก็ยังมีในส่วนของอารมณ์เหมือนผ้าผ้านะครับ เหมือนหนังกลับนะที่สอดแทรกเข้ามาทำให้รถคันนี้เนี่ยดูมี detail ดูมีรายละเอียด แล้วก็คนที่นั่งเนี่ยจะรู้สึกกระชับมากขึ้น คอนโซลด้านหน้าเองเนี่ยนะครับ วัสดุที่ใช้ผมถือว่าผมชอบนะ ผมแอบชอบ texture นี้มากเลย ผมรู้สึกมันเหมือนอารมณ์ Alcantara เล็กๆ เหมือนหนังกลับหน่อยๆ แต่ว่าให้ feeling ที่ดูวินเทจแล้วก็ให้อารมณ์ดีกับความเป็น ORA Good Cat นะ สิ่งหนึ่งที่ถือว่าโดดเด่นมากๆสำหรับเจ้า ORA Good Cat สี่ร้อย Pro รวมไปถึงในรุ่นอื่นๆด้วยนั่นก็คือหน้าจอที่ให้มาแบบใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งไซส์ทั้งหมดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองห้า นิ้ว คือไซส์ทั้งหมดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเราแบ่ง part นะเป็นในส่วนของหน้าจอ Infotainment ตรงกลางเนี่ยจะหน้าจอของเขาจะอยู่ที่ สิบจุดสองห้า นิ้ว และในส่วนหน้าจอของมาตรวัดต่างๆ ก็จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะแบ่งการทำงานออกเป็น Infotainment ทางด้านซ้ายมือนั่นก็คือคุณสามารถเข้าไป ปรับเปลี่ยนในส่วนของ Infotainment ต่างๆ ดู Navigator นี่ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงโหมดต่างๆ เนี่ยก็เข้าไปใช้งานด้านในได้ตั้งค่ารถต่างๆ นะ ไม่ว่าจะเป็นการหน่วงของพวงมาลัยการควบคุมรถทั่วไปนะครับ การขับขี่อัจฉริยะนะครับ รวมไปถึงตั้งค่าการจอดรถนะครับ คุณสามารถปรับได้จากตรงกลาง ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาถูกซ่อนไว้ในนี้หมดเลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto ใช้งานได้ง่ายครับ เสียบกับพอร์ต ยู เอส บี ที่เขาให้มานะครับ ซึ่งพอร์ต ยู เอส บี ที่ให้มาเป็น ยู เอส บี A ทั้ง สอง ช่องนะครับผมทั้งซ้ายและขวาเลยก็สามารถเสียบต่อได้ชาร์จแบตสำหรับสายโซเชียลต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงมีช่องสำหรับต่ออะแดปเตอร์นะเป็น power outlet สิบสอง โวลต์ให้อีก หนึ่ง ช่องด้วยด้านหน้านะครับ ในส่วนของ shortcut ด้านล่างนะครับ ก็มีแค่เปิดปิดแอร์จากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ เอ ซี รวมไปถึงไฟ hazard ตรงกลางนะครับ แล้วก็รวมไปถึงไล่ฝ้าหน้าหลังแค่นี้เลย รวมไปถึงหน้าจอกลางครับที่ให้มาเป็นหน้าจอที่บอกความเร็วนะครับ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมไปถึงในส่วนของระดับไฟฟ้านะครับที่มีอยู่ก็จริงๆแล้วตัวนี้ก็เหมือนเกจวัดน้ำมันของรถเครื่องยนต์สันดาปนะฮะ แล้วก็รวมไปถึง power ฝั่งขวามือก็คือว่าการเหยียบคันเร่งของคุณ การใช้ power ของคุณ การ regen กลับของมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะโชว์ทางฝั่งขวามือ คุณสามารถปรับโหมดรถคันนี้ได้ สาม โหมดนะครับ เป็น Eco Normal หรือว่า Sport นะครับ การขับขี่ก็จะเปลี่ยนไปด้วยตามโหมดที่คุณปรับเปลี่ยนไปนะครับ รวมไปถึงด้านบน ก็อย่างที่บอกไปมี Panoramic Roof สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ คุณสามารถสั่งสวัสดีโอล่า
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดกระจก
กำลังเปิด
เปิดกระจกได้นะ สั่งงานด้วยเสียงได้ สวัสดีโอรา
สวัสดีค่ะ
ปิดซันรูฟ
ได้เลยค่ะ กำลังปิด
ใช้งานง่ายฮะ ดีเลยทีเดียว ในส่วนของ Cruise Control เองนะครับ ก็มีมาให้ด้วย แล้วก็เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสองหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างกับเจ้าแมวดี สี่ร้อย Pro คันนี้ครับโอเคมาดูแถวสองกันหน่อยดีกว่าครับผมแถวสองนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมประทับใจมากเพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะโอโถงมากนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆนะฮะ ด้วยบวกกับ Panoramic Roof ด้านบนนะครับผมที่ให้มาซึ่งมันทำให้ด้านหลังเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างมากๆทำให้คนนั่งหลังไม่อึดอัดเลยครับไอ้ตรงนี้ ชอบนะฮะ แล้วก็ใหญ่โตดู headroom สิ ยังเหลืออีกพอสมควรเลยนะ legroom นี่คือตำแหน่งที่ผมนั่งจริงนะฮะ ผมยังสามารถขยับขาได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับผม เออ ดีแฮะ ใช้ได้เลยด้านหลังดีนะครับ ตำแหน่งเบาะถือว่าดีด้วยนะ ไม่ได้ตรงกันจนเกินไปนะครับ แต่ว่ามัน fix แบบนี้แล้วนะฮะ คุณไม่สามารถที่จะเอนมากกว่านี้ได้แล้วนะครับ ก็มีที่วางแขนมาให้ด้วย นี่โอเคเลยนะ เออ ใช้ได้เลย มีที่วางแก้วมาให้สองช่องนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ ผมว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานแล้วล่ะของรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ รวมไปถึงตรงกลางนะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี เอ มาให้อีกหนึ่งช่องนะฮะสำหรับเสียบชาร์จบ่งชาร์จแบตสายโซเชียลโซเชียลต่าง ๆ ก็เสียบชาร์จตรงนี้ได้ รวมไปถึงบริเวณนี้ก็ มีที่ใส่ของใส่ของนะครับ ด้านหลังประมาณนี้เลยแค่นี้เลยแต่ไม่มีไฟอะไรแต่อย่างใดนะ ไฟแถวหลังไม่มีนะครับ มีแต่ด้านหน้าอย่างเดียว โดยรวมประมาณนี้ครับ นี่คือ แถวสองของเจ้าแมวดี สี่ร้อย Pro คันนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของ ORA Good Cat สี่ร้อย Pro คันนี้ครับผม ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้เราด้วย หรือว่าอยากให้เราไปรีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะ ถ้าทอมทำได้ ทอมจัดให้แน่นอนเลย ตอนนี้เพื่อนรออยู่ด้านในแล้วฮะ เดี๋ยวขอไปเจอเพื่อนก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ไปละ บ๊ายบาย เอาละฮะ ตอนนี้ทอมขับเจ้า ORA Good Cat สี่ร้อย Pro คันนี้มาทั้งวันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าระยะทางที่เราใช้เนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วจากการชาร์จเริ่มต้นเนี่ยจาก สามร้อยหกสิบห้า กิโล ตอนนี้เหลือ สองร้อย กว่ากิโล เบ็ดเสร็จบวกลบแล้วเนี่ยนะครับผมระยะทางที่เราใช้ไปวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ กับการเดินทางแต่วัชรพลมาถึงฝั่งธน แล้วก็ไปเจอเพื่อนไปประชุมเนี่ยนะครับ ก็หมดไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลครับ ถามว่ารับได้ไหมต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใช้จริงผมถือว่าระยะทางแบบนี้กับไฟฟ้าที่หายไปประมาณนี้ทอมรับได้เลย และรถคันนี้เป็นรถที่น่าจะเหมาะมากๆกับการใช้งานในเมือง ย้ำนะครับว่าในเมือง แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะขับรถคันนี้ไปต่างจังหวัด การเดินทางต่างจังหวัดกับระยะทางไกลๆเนี่ยอาจจะต้องวางแผนการเดินทางดีๆ เพราะว่า สี่ร้อย กิโลที่ถูกเคลมจากโรงงานเนี่ยใช้จริงๆแล้วอาจจะเหลือประมาณ สามร้อย นิดๆเท่านั้นเองอยู่ที่การขับขี่ของคุณผู้ชมด้วยการเปิดแอร์การเร่งแซงถ้าคุณใช้คันเร่งเยอะก็หมดเร็ว แต่ว่าวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลที่หมดไปกับการใช้งานทั้งวันในเมืองเต็มๆในวันนี้ผมถือว่ารับได้เลยทีเดียวครับอ่ะไหนๆก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ที่การไฟฟ้า เขตธนบุรีนะครับเขามีตู้ชาร์จไฟให้เราได้ชาร์จด้วยนะ ตอนนี้ยังมีให้ชาร์จฟรีอยู่นะ ใครมีเวลามีโอกาสแล้วก็ใช้รถไฟฟ้านะฮะก็สามารถเอามาชาร์จได้นะครับผมนี่เลย เปิดนี่ เอ ซี เสียบเข้าไป ปึ้ง เรียบร้อยครับ ตู้กำลังเริ่มทำงานนะครับ charging เรียบร้อยแล้ว ใช้งานง่ายครับผมถ้าในเมือง station การชาร์จยังมีให้เราได้ชาร์จอยู่นะ แต่ถ้าไปต่างจังหวัดหาตู้ชาร์จดีๆ อาจจะลำบากหน่อยครับ แต่ว่าถ้าใช้ในเมืองก็สะดวกดีเหมือนกัน และนี่คือทั้งหมดของ TomStory Car X Lifestyle ใน อี พี นี้ครับ เดี๋ยวเราทิ้งชาร์จไว้สักครู่หนึ่งก็แล้วกันก่อนเราเดินทางกลับบ้านครับ